ค่ะ ตอนนี้นะคะปามายืนอยู่ที่น้ำตกนะคะ น้ำตกสวยงามมากๆเลยนะคะนะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ นะ เดี๋ยวพาให้ดูน้ำตกดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ น้ำตกนะคะ สวยงามมากๆเลยนะ แค่ได้ยินเสียงก็ชื่นใจแล้วนะคะ ชุ่มฉ่ำสดชื่นเลยนะคะ นี่เลยนะคะ น้ำตกนะคะ นี่ค่ะนะ ให้ดูนะคะ น้ำตกว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ นี่เลยนะคะ นะคะ น้ำตกสวยงามนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็หันมาทางนี้นะคะ นี่ค่ะนะ แล้วก็หันมาทางนี้นะคะ นี่ค่ะนะ มารอบนี้น้ำจะน้อยกว่าครั้งก่อนมากเลยนะคะ ครั้งก่อนก็จะเป็นเอ่อช่วงเดือนที่หลังฝนตกนะคะ ก็จะมีน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ แต่รอบนี้นะ น้ำเริ่มน้อยลงแล้วนะคะ แต่ตรงนี้นะ น้ำยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ เมื่อมาใกล้ขนาดนี้นะคะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ กับน้ำตกนะคะ นะ นะคะ เมื่อมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่อยากไปไหนเลยนะคะ อยากจะอยู่กับน้ำตกนี่แหละนะ สดชื่นนะคะนะ สดชื่นจริงๆนะคะ นะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของจังหวัดนะคะเนาะของจังหวัดพะเยานะคะนะ ก็คือแบบประมาณนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ วันนี้มีคนมาเที่ยวเยอะมากเลยนะคะนะ ก็เมื่อมาอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะจะรู้สึกสดชื่นมากจริงๆนะคะ กับน้ำตกนะคะ เดี๋ยวให้มองมุมต่างกันบ้างนะ อาจจะมองจากมุมไกลบ้างใกล้บ้างนะคะเนาะก็ให้ดูตามนี้เลยนะคะนะคะ นี่เลยนะคะ น้ำตกสวยๆนะคะ น้ำตกนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ ฟังเสียงน้ำตกเอานะ ก็มีความสุขแล้วนะคะ แค่ได้ยินเสียงน้ำตกก็มีความสุขแล้วสดชื่นนะคะ <laughs> ค่ะไหนๆก็มาแล้วนะ ขอนั่งตรงนี้ชมน้ำหน่อยแล้วกันนะคะ สดชื่นจริงๆนะนะสดชื่นสดชื่นระวังต กน้ำนะคะ โอเคนะคะกับน้ำตกธรรมสวรรค์นะคะ สดชื่นจริงๆค่ะนะอยากจะลงไปว่ายน้ำเล่นเหมือนกันนะว่ารู้สึกเย็นสดชื่นขนาดไหนนะคะกับน้ำตกนะคะ ว้าว